ถือศีลห้าไว้ แล้วเวลาจะตายจริงๆเนี่ยจะเอาตัวรอด แค่ศีลห้าเท่านั้น ถ้าศีลเราก็รักษานะแล้วเราฝึกจิตด้วย ให้จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัว รู้สึกกายรู้สึกใจเรื่อยๆไป เกิดเวลาจะตายจริงๆไม่ต้องกลัวเลยนะ ที่เห็นก่อนจะตายเจ็บหนักหนาสาหัสนะ กระบวนการเวลามันจะตายจริง มันจะตัดความรู้สึกทางร่างกายออกไปก่อน มันจะเหลือความรู้สึกทางใจ งั้นถ้าเราเคยฝึกจิตใจของเราดีนะ ร่างกายยังดิ้นไปดิ้นมานะแต่จิตเนี่ยไม่รับรู้ถึงความเจ็บปวดอันนั้นแล้ว จิตมันจะถอนตัวออกมา ตรงนี้ถ้าหากกรรมดีเด่นชัดนิมิตที่ดีจะเกิดขึ้นทันที ถ้ากรรมชั่วเด่นชัดนิมิตที่ชั่วจะเกิดขึ้นทันที ถ้าดีกับชั่วสูสีกัน ไม่ชัดเจน ตรงนี้แหละจะมีคนที่มาช่วยเรา คือโยมบาล เราจะต้องขึ้นศาล แต่ศาลนี้ไม่ใช่ศาลดุร้ายนะ โยมบาลจะพยายามช่วยเราไม่ใช่มาโจมตีเรานะ เขาจะพยายามช่วยถามว่า เคย เห็นคนแก่ไหม เห็น นะแต่ว่าเฉยๆใครๆมันก็แก่ เคยเห็นคนเจ็บไข้ไหมเคยก็ธรรมดาใครๆก็เจ็บ เราไม่เจ็บก็แล้วกันอย่างนี้ ถามเคยเห็นความแก่ความเจ็บความตายไหมไม่เคยรู้สึกเลยนะ เคยทำความดีอะไรมาบ้าง พยายามช่วยสุดขีดเลยนะให้นึกถึงความดี อ๋อเคยตกปลา นะ ผมมันมากเลยนะ โยมบาล ช่วยไม่ไหวอย่างเงี้ย ถ้านึกถึงความดีได้ ความดีก็จะให้ผลก่อน ไปสุคติได้ งั้นนึกถึงนึกยังไงก็นึกไม่ออกนะก็ไปทุคติ